อ่ะฟังเพลงที่ขยับจังหวะขึ้นมาสักนิดนึงแล้วกันนะคะ โอ้โห แล้ววันนี้ชอบเพลงเร็วแน่ๆเลยคุณโปรดิวเซอร์ค่ะ โจโจ้ให้หน่อยได้ไหมโอเค ไปค่ะกับเพลงขอให้โสดทีเถอะ โยโย่เบาๆโยกไปก่อนเขาเรียกว่า warm อ่า เชื่อเชื่อเบาๆไปก่อนก้าวชิดเบาๆอ่ะไปตาม step ค่ะ สี่โมงเช้าเขาก็มาทุกวัน มีสาวข้าวพันตามมา น้องสาวแฟนเคียงข้าง ท่าทาง อารมณ์สำรวยเจอหน้าฉันคุยไม่นานแล้วไป ดูเหมือนเกรงใจทำตามมาด้วย บางทีซื้อขนมทำกล้วยแล้วคุณคนสวยเขาชวนเธอไป อยากทราบว่าสาวคนนั้น เขาเป็นแฟนกันหรือว่าเป็นใคร อ้าวถ้าเป็นแฟนฉัน ก็ขอโทษแต่ถ้าเธอโสดฉันก็ดีใจ เพราะไม่ได้แย่งของรักใคร ให้เจ้าของเขาต้องหัวหมุน ก่อนจากกันเขายังหันมองตา เลือดสาวสู้สาฉีดหน้า จนอุ่น ใกล้เขาแล้วใจเราว่าวุ่นเจ้าพระคุณขอให้โสดที่เธอ ขอให้โสดที่เธอ
ทุกกำลังใจจากเพื่อนพ้องน้องพี่กระทงสามัคคีตอนนี้ยอดนะครับจากนะครับ อิ่มเอี่ยมดังอิ่มบนของลูกอิน แปดหมื่น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเจ้านะ ของกำนันบุญเยี่ยมก็ยอดมานะครับหกหมื่นเศษนะ นะครับของเจ้าที่รู้
อยากทราบว่าสาวคนนั้น เขาเป็นแฟนกันหรือว่าเป็นใคร ถ้าเป็นแฟนฉันก็ขอโทษแต่ถ้าเธอโสดฉันก็ดีใจ อ้าวเพราะไม่ได้แย่งของรักใคร ให้เจ้าของเขาต้องหัวหมุน ก่อนจากกันเขายังหันมองตาเลือดสาวสู้สาฉีดหน้า จนอุ่น ใก เขาแล้วใจเราว่า เจ้าพระคุณขอให้โสดทีเธอ ขอให้โสดทีเธอ
ฝากชื่อปะแป้ง พลอยชมพูศิลปินจากสุพรรณบุรีไว้ด้วยยุคข้าวเรคคอร์ดนะครับ
สุดยอดมากค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ